โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมมาต้น Channel นะครับวันนี้นะฮะจะมาสอนผสมคริสตัลเอ้ย เดี๋ยว <laughs> ผิดวันนี้จะมาสอนผสม <coughs> น้ำยานะครับน้ำยาเป็น น้ำยาใน quest นะครับผมบางทีอาจจะมาใน quest Soul Stone หรือ quest Carnival นะครับก็ บางคนอาจจะเจอนะครับซึ่ง เห็นว่ามันเหมือนจะยากนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับการผสมน้ำยานะครับก็วันนี้จะมาสอนกันนะครับสำหรับคนทำไม่เป็นนะ อย่างแรกสิ่งที่เราควรจะมีนะครับผมก็ควรจะมีเครื่องพวกนี้เนี่ย ไอตัวนี้แล้วก็ตัวกระจก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ควรจะมีตู้พวกเนี้ย เนี่ยที่อยู่ข้างล่างผมเนี่ยนะครับเนี่ย นี่ควรจะมีพวกนี้นะครับผมแล้วก็ น้ำยานะครับผมน้ำยาทุกสีเลยนี่ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงสีเขียวนะครับ ควรจะมีครบ5สีนะครับผม แล้วก็ควรจะมีไอ้พวก นี้ด้วย นี่พวกนี้นะครับ นี่ ไอ้พวกเนี้ยเราสามารถหาได้จากไหนนะครับผมมันจะอยู่ใน store นะครับผมนี่ น่าจะอยู่ใน Active นะครับ ไหนวะ นี่ฮะนี่10,000เพชรนะครับผม10,000เพชรในการซื้ออุปกรณ์มามันจะได้ครบเซตเลย นะครับผม แล้ววิธีการผสมนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปที่ตู้เนี่ย ปุ๊บ นี่ แล้วก็กดสตาร์ทนะครับนี่มันจะมีขึ้น ไอ้พวกนี้ให้มันจะให้เราดูนะครับว่าเรามีน้ำยาอะไรเท่าไหร่บ้างเนี่ยตอนนี้ผมมีสีแดง142สีเหลือง134สีเขียว156อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กด ready start ป๊าบ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ให้นะครับผมแล้วเราก็ ใช้นะครับผมใช้ เอานี่ฮะนี่ ใช้ Chemical Solvent นะครับไม่รู้Solvent ไม่รู้อ่านออกว่าไม่รู้นะ แล้วเราก็รอนะครับนี่รอไอ้ขีดเหลืองๆเนี่ย รอยขีดเนี่ยนะครับผมมันมาตรงที่ตัวเราจะกดให้เรากด ปาบให้มันโดนสีเห็นปะไอ้ตรงจุดๆมันจะเป็นสีชมพูนะครับผมเราต้องกด ตู้ให้มันได้สีชมพูนะครับนี่เดี๋ยวเรารอ ปาบปาบ ไม่ได้เว้ย เราต้องเห็นนะว่ามันไอจุดสีเหลืองไอสีชมพูสองจุดอะแสดงว่ามันให้เราหาสีชมพูนะครับ นะตอนนี้ยังไม่ได้เลยสีชมพูเดี๋ยวเรารอสีชมพูก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โหสีชมพูออกยากมากครับ <coughs> มันมีประมาณนี้เลยนะครับมีแค่นี้ เราต้องรอเดี๋ยวเราไปดูแบบ speed กันเลยดีกว่าเนาะไปดูกันเลย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็จากที่ดูๆกันนะครับผมก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ปึ๊บ อย่างที่ผมบอก ก็คือการที่เราจะใช้ตัวเนี้ยกดเข้าไปในถังได้เราต้องรอไอ้สีรุ้งอ่ะนะครับ เห็นปะนี่สีรุ้งที่มันเลื่อนอย่างเงี้ย เนี่ย นะครับนี่ เนี่ยพอสีรุ้งมาปุ๊บปาบแล้วกด ถ้าเกิดว่ามันโดนสีของมันแล้วนะครับผมเนี่ยไอ้ตรงขอบเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นว่ามันจะเป็นสีเขียวนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมความรู้อย่างนี้ ก็ใครสำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะครับผมก็หรือใครทำ quest อะไรไม่เป็นนะครับผมมาให้ผมสอนได้นะครับผมก็ ยินดีนะครับผมจะลงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมการทำ quest ต่างๆนะครับ ก็วิดีโอนี้มีประมาณนี้นะครับผมก็เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมเจอกันครับ